เนอร์ใช่ไหม พอเราแตะปุ๊บเป็นโฆษณาลงแล้วก็ การเข้าถึงเราก็จะได้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นมุมมองของผมนะ ผมก็ยังอาจจะไม่ได้เรื่องของการรับชมหรือยอดวิว เพราะว่า คนเพื่อนของเรานะครับที่เข้ามาเห็นนะเขาไม่ได้มาแตะไงครับอัตโนมัติเนี่ยเรา เวลา AI ดันคลิปของเราไปใช่ไหมให้เพื่อนอาจจะไม่ได้เรื่องของการรับชมหรือยอดวิว เพราะว่า คนเพื่อนของเรานะครับที่เข้ามาเห็นนะเขาไม่ได้มาแตะไงไม่อนุมัติอ่ะไม่เปิดอนุมัติให้เพื่อนเราเวลา เห็นคลิปเราแล้วนะทุกท่านที่มีองค์ความรู้ตรงนี้หรือมีประสบการณ์ ก็ช่วยแนะนำหน่อยก็ดีนะครับ ก็คือการที่เราเวลาทำคลิปเนาะทั้งคลิปสั้นนะทุกท่านที่มีองค์ความรู้ตรงนี้หรือมีประสบการณ์ ก็ช่วยแนะนำหน่อยก็ดีนะครับ ก็คือการที่เราเวลาทำคลิปเนาะทั้งคลิปสั้นนั้น มันทำให้เราอาจจะ ไม่ได้ในเรื่องของ ค่าอะไรหรือเปล่า ค่าการเข้าถึงไหม ใช่ไหมเพราะว่าการเพื่อนเห็นเพื่อนจะไปแตะเพื่อเพื่อนแตะปุ๊บเราได้วิวทันที แล้วก็มีโฆษณาลงทันที โฆษณาบางตัวอย่างคลิปยาวเนี่ยโฆษณาจะมี3ต่อการที่เราเปิดวิดีโอให้ระบบรันเนี่ยเราอาจจะพลาดในเรื่องของ การได้ยอดวิว หรือการได้ คดกันนะครับ ก็ อยากทานอะไรก็ทานนะ ผมก็คงหาร้อนๆนะครับ เดี๋ยวกะว่าจะ ผัดกะเพราเมนู การที่เราไม่เรียนรู้ไม่ศึกษาก็ทำให้เราเหมือนเดิมอย่างผมทำมา8 เดือนแล้วครับ นั่น มันทำให้เราอาจจะ ไม่ได้ในเรื่องของ ค่าอะไรหรือเปล่า ค่าการเข้าถึงไหม ใช่ไหมเพราะว่าการลองดูเนาะลองดูต่อไปก็นี่ก็เลยอยากจะมาทักทายแล้วก็อยากจะเรียนรู้กับหลายๆท่านที่เข้ามาติดตามมาเยี่ยมชมกันแล้วกันครับสวัสดีครับ ความรู้นี้เป็นยังไงนะครับ แต่บางท่านเนี่ย ก็ เขาบอกว่าเล่นแล้วมันเราก็ได้ทันทีอย่างเงี้ยผมก็สับสนอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าถ้าเพื่อนเราไม่ไปแตะ ไอ้คลิปของเราอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้ค่าเข้าถึงค่าวิวก็ไม่ได้เลยประมาณนี้ อันนี้ความเข้าใจของผมนะ เพราะฉะนั้นความรู้นี้เป็นยังไงนะครับ แต่บางท่านเนี่ย ก็ เขาบอกว่าเล่นแล้วมันเราก็ได้ทันทีอย่างเงี้ยผมก็สับสนอยู่เหมือนกัน จะเกิดการรันแล้วก็ยอดวิวมันจะเกิดขึ้นทันที แต่หากว่าไม่แตะนี่ยอดวิวก็ไม่เกิดนะ แค่เห็นจริงเขาก็บอกว่าการที่ เล่นไอ้อัตโนมัติเนี่ย คือระบบมันจัดให้เล่นอัตโนมัติตรงนี้ เรา นะครับเพราะผมพยายามไปค้นหายังหาคำตอบไม่ได้นะครับยังหาคำตอบไม่ได้โฆษณาที่จะลงในคลิป นะเพราะว่าระบบมันรันอัตโนมัติไงคือเขาก็ไม่ได้แตะแล้วเขาก็ดูเฉยๆเปิดทิ้งเฉยๆไม่ได้แตะ แต่ถ้าเราไม่เปิดแบบวิดีโอถึงมันต้องไปสัมผัสไปแตะเพื่อจะรับชม ซึ่งการที่เพื่อนเราไปแตะ คลิปสั้นหรือคลิปยาวของเราก็เกิดการ เรียนรู้ระบบเกิด ไม่มาแตะชมวิดีโอคือระบบมันเล่นให้อัตโนมัติ เราก็อาจจะ ทำให้ยอดวิวเราได้น้อยหรือเหรียญอาจจะไม่ได้ตรงนี้ ไม่รู้ความเพื่อนนี่เยอะมากแต่ยอดวิวน้อยเหรียญก็ตะมุตะมิผมก็เลยอยากจะหารูปแบบที่มันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับก็เลยจะพยายามศึกษาตรงนี้ด้วยเหมือนกันเพราะบางครั้งรู้ด้วยกันเนาะไหนๆเราก็สร้างรายได้บางครั้งเราก็ต้องพยายามเรียนรู้บางครั้งเราก็ทำแบบเดิมๆเดิมๆมันก็ได้เหมือนเดิมเพราะว่าปัญหาของผมคือยอดวิวน้อยนะยอดวิวน้อย โดยปกติของผมนะขณะนี้คือเวลาเราเปิดเข้าไปดูมันก็จะเล่นอัตโนมัติตลอดซึ่งผมก็สังเกตว่าที่หน้าฟีดของเราอ่ะบางท่านก็ นะครับเพราะผมพยายามไปค้นหายังหาคำตอบไม่ได้นะครับยังหาคำตอบไม่ได้นะทุกท่านที่มีองค์ความรู้ตรงนี้หรือมีประสบการณ์ก็ช่วยแนะนำหน่อยก็ดีนะครับก็คือการที่เราเวลาทำคลิปเนาะทั้งคลิปสั้น สวัสดีครับสวัสดีตอนพักเที่ยงสวัสดีครับทักทายทุกท่านนะครับก็อย่าลืมหาอะไร อร่อยอร่อยทานในวันหยุดนึกถึงมันต้องไปสัมผัสไปแตะเพื่อจะรับชม ซึ่งการที่เพื่อนเราไปแตะ คลิปสั้นหรือคลิปยาวของเราก็เกิดการ เรียนรู้ระบบก็ลองดูเนาะลองดูต่อไปก็นี่ก็เลยอยากจะมาทักทายแล้วก็อยากจะเรียนรู้กับหลายๆท่านที่เข้ามาติดตามมาเยี่ยมชมกันแล้วกันครับสวัสดีครับ เพื่อนเห็นเพื่อนจะไปแตะเพื่อเพื่อนแตะปุ๊บเราได้รีวิวทันที แล้วก็มีโฆษณาลงทันที โฆษณาบางตัวอย่างคลิปยาวเนี่ยโฆษณาจะมี3ตอนนะทุกท่านที่มีองค์ความรู้ตรงนี้หรือมีประสบการณ์ก็ช่วยแนะนำหน่อยก็ดีนะครับก็คือการที่เราเวลาทำคลิปเนาะทั้งคลิปสั้นแต่ว่าถ้าเพื่อนเราไม่ไปแตะ ไอ้คลิปของเราอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้ค่าเข้าถึงค่าวิวก็ไม่ได้เลยประมาณนี้อันนี้ความเข้าใจของผมนะเพราะฉะนั้นการที่เราไม่เรียนรู้ไม่ศึกษาก็ทำให้เราเหมือนเดิมอย่างผมทำมา8 เดือนแล้วครับให้เขาไปแตะก่อนให้ถึงจะเล่นได้แบบไหนมันดีกว่ากันก็ใครที่รู้ก็แนะนำหน่อยแต่มุมมองผมคิดว่าถ้าไม่เปิดน่าจะดีนั้น มันทำให้เราอาจจะ ไม่ได้ในเรื่องของ ค่าอะไรหรือเปล่าค่าการเข้าถึงไหม ใช่ไหมเพราะว่าการเพื่อนนี่เยอะมากแต่ยอดวิวน้อยเหรียญก็ตะมุตะมิผมก็เลยอยากจะหารูปแบบที่มันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับก็เลยจะพยายามศึกษาตรงนี้ด้วยเหมือนกันเพราะบางครั้งพยายามเรียนรู้อยู่เหมือนกันว่ามันต่างกันตรงไหนการที่เราเปิด วิดีโอแบบ เล่นอัตโนมัติให้ระบบจัดการเล่นอัตโนมัติกับที่เราว่าอาจจะไม่ได้เรื่องของการรับชมหรือยอดวิว เพราะว่า คนเพื่อนของเรานะครับที่เข้ามาเห็นนะเขาไม่ได้มาแตะไงเนอใช่ไหม พอเราแตะปุ๊บเป็นโฆษณาลงแล้วก็ การเข้าถึงเราก็จะได้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นมุมมองของผมนะ ผมก็ยังพยายามกันนะครับ ก็ อยากทานอะไรก็ทานนะ ผมก็คงหาร้อนๆนะครับ เดี๋ยวกะว่าจะ ผัดกะเพราเมนู เพื่อนเห็นเพื่อนจะไปแตะ เพื่อเพื่อนแตะปุ๊บเราได้รีวิวทันที แล้วก็มีโฆษณาลงทันที โฆษณาบางตัวอย่างคลิปยาวเนี่ยโฆษณาจะมี3ตอนไม่อนุมัติอ่ะไม่เปิดอนุมัติให้เพื่อนเราเวลา เห็นคลิปเราแล้วเพื่อนถึงมันต้องไปสัมผัสไปแตะเพื่อจะรับชม ซึ่งการที่เพื่อนเราไปแตะ คลิปสั้นหรือคลิปยาวของเราก็เกิดการเรียนรู้ระบบก็ลองดูเนาะลองดูต่อไปก็นี่ก็เลยอยากจะมาทักทายแล้วก็อยากจะเรียนรู้กับหลายๆท่านที่เข้ามาติดตามมาเยี่ยมชมกันแล้วกันครับสวัสดีครับ ก็ถึงจะได้ก็ต่อเมื่อ เพื่อนของเราต้องไปแตะเปิดชมครับ แต่ถ้าเพื่อนเราไม่แตะเปิดชมเนี่ยแค่ผ่านเฉยๆเราอาจจะได้แค่ค่าเกิดการรันแล้วก็ยอดวิวมันจะเกิดขึ้นทันทีแต่หากว่าไม่แตะนี่ยอดวิวก็ไม่เกิดนะแค่เห็นจริงเขาก็บอกว่าการที่ เล่นไอ้อัตโนมัติเนี่ย คือระบบมันจัดให้เล่นอัตโนมัติตรงนี้ เรา สวัสดีครับสวัสดีตอนพักเที่ยงสวัสดีครับทักทายทุกท่านนะครับก็อย่าลืมหาอะไร อร่อยอร่อยทานในวันหยุดเขาก็บอกว่าการที่ เล่นไอ้อัตโนมัติเนี่ย คือระบบมันจัดให้เล่นอัตโนมัติตรงนี้ เรานึกถึงมันต้องไปสัมผัสไปแตะเพื่อจะรับชม ซึ่งการที่เพื่อนเราไปแตะ คลิปสั้นหรือคลิปยาวของเราก็เกิดการ เรียนรู้ระบบแต่ผมมองตามหลักการที่ผมเข้าใจนะผมมองว่าการเล่นอัตโนมัติรู้ด้วยกันเนาะไหนๆเราก็สร้างรายได้บางครั้งเราก็ต้องพยายามเรียนรู้บางครั้งเราก็ทำแบบเดิมๆเดิมๆมันก็ได้เหมือนเดิมเพราะว่าปัญหาของผมคือยอดวิวน้อยนะยอดวิวน้อยคลิปยาวอะครับเวลาเราเปิดเนี่ยมันจะเล่นอัตโนมัติกับไม่เล่นอัตโนมัติ มันต่างกันตรงไหนครับ มันต่างกันตรงไหนแต่ผมมองตามหลักการที่ผมเข้าใจนะผมมองว่าการเล่นอัตโนมัติเพื่อนเห็นเพื่อนจะไปแตะเพื่อเพื่อนแตะปุ๊บเราได้รีวิวทันที แล้วก็มีโฆษณาลงทันที โฆษณาบางตัวอย่างคลิปยาวเนี่ยโฆษณาจะมี3ตอนแต่ว่าถ้าเพื่อนเราไม่ไปแตะ ไอ้คลิปของเราอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้ค่าเข้าถึงค่าวิวก็ไม่ได้เลยประมาณนี้อันนี้ความเข้าใจของผมนะเพราะฉะนั้น มันทำให้เราอาจจะ ไม่ได้ในเรื่องของ ค่าอะไรหรือเปล่าค่าการเข้าถึงไหม ใช่ไหมเพราะว่าการที่เราไม่เรียนรู้ไม่ศึกษาก็ทำให้เราเหมือนเดิมอย่างผมทำมา8 เดือนแล้วครับการที่เราไม่เรียนรู้ไม่ศึกษาก็ทำให้เราเหมือนเดิมอย่างผมทำมา8 เดือนแล้วครับเกิดการรันแล้วก็ยอดวิวมันจะเกิดขึ้นทันทีแต่หากว่าไม่แตะนี่ยอดวิวก็ไม่เกิดนะแค่เห็นที่มันเล่น มันต่างกันตรงไหนเมื่อเช้าผมก็ไปฟังกูรู บางท่านก็ถึงจะได้ก็ต่อเมื่อ เพื่อนของเราต้องไปแตะเปิดชมครับ แต่ถ้าเพื่อนเราไม่แตะเปิดชมเนี่ยแค่ผ่านเฉยๆเราอาจจะได้แค่ค่ากันนะครับก็ อยากทานอะไรก็ทานนะ ผมก็คงหาร้อนๆนะครับเดี๋ยวกะว่าจะ ผัดกะเพราเมนู ความรู้นี้เป็นยังไงนะครับแต่บางท่านเนี่ย ก็ เขาบอกว่าเล่นแล้วมันเราก็ได้ทันทีอย่างเงี้ยผมก็สับสนอยู่เหมือนกัน จะเกิดการรันแล้วก็ยอดวิวมันจะเกิดขึ้นทันทีแต่หากว่าไม่แตะนี่ยอดวิวก็ไม่เกิดนะแค่เห็นพยายามเรียนรู้อยู่เหมือนกันว่ามันต่างกันตรงไหนการที่เราเปิด วิดีโอแบบ เล่นอัตโนมัติให้ระบบจัดการเล่นอัตโนมัติกับที่เราว่าก็ถึงจะได้ก็ต่อเมื่อ เพื่อนของเราต้องไปแตะเปิดชมครับ แต่ถ้าเพื่อนเราไม่แตะเปิดชมเนี่ยแค่ผ่านเฉยๆเราอาจจะได้แค่ค่าโฆษณาที่จะลงในคลิป นะเพราะว่าระบบมันรันอัตโนมัติไงคือเขาก็ไม่ได้แตะแล้วเขาก็ดูเฉยๆเปิดทิ้งเฉยๆไม่ได้แตะ แต่ถ้าเราไม่เปิดแบบวิดีโอเล่นอัตโนมัตินะเวลาคลิปมันขึ้นที่หน้าฟีดเวลาไอส่งมาใช่ไหมแต่บางคนก็ไม่ได้เล่นนะ ก็เป็นคลิปวิดีโอเหมือนกันคลิปสั้น